เด็กปฐมวัย คือเด็กในช่วงอายุแรกเกิดถึงก่อนเข้าประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นช่วงวัยที่สำคัญอย่างยิ่ง ต้องได้รับการส่งเสริมให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ หรือ Full Human Potential เนื่องจากเป็นช่วงเวลาของพัฒนาการเรียนรู้ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง สมองมีพัฒนาการสูงสุด ส่งผลต่อสติปัญญา บุคลิกภาพ และความฉลาดทางอารมณ์ การดำเนินงานเรื่องของสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชน สี่ ในเรื่องของมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติ เด็กปฐมวัยให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ เพื่อให้เด็กภาระของสังคม จากความสำคัญดังกล่าว กองจึงได้จัดเด็กปฐมวัย แก่เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก คน โดยมีเนื้อหาสาระในการ
วัยส่วนภูมิภาคในวันนี้อ่ะไม่ต้องใช้แล้วมั้ง
ซึ่งปัจจุบันมีสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด แห่ง แบ่งเป็นกรุงเทพมหานครจำนวน สามร้อยสามสิบเอ็ด แห่ง และส่วนภูมิภาคจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด แห่ง กลุ่มงานพัฒนาปฐมวัย แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่เข้ามาร่วมประชุมในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ
พิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการของผู้ปฏิบัติงานด้าน
เด็กถ้าไม่รับการพัฒนาช่วง ศูนย์ถึงหก ปีเนี่ยเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยสำคัญนะคะ ซึ่งเราเนี่ยมีหน้าที่เรานี่คือกรมกิจการเด็กและเยาวชน อาจจะเกิดสถานการณ์โควิด ก็เลยทำให้จำนวนเนี่ยลดน้อยลง A เนาะที่ที่พี่ไปดูนะคะ จะเป็นระดับ B หรือเปล่า หรือว่า B ภายให้มีพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องลงไปเยี่ยมลงเป็นตัวแทนของกระทรวงนะคะ ที่ลงไปให้ความรู้กับเนอร์เซอรี่ในพื้นที่ได้เนี่ยนะคะ บางจังหวัดเช่นเชียงใหม่อาจจะเยอะหน่อยเนาะบางทีไม่ก็ก็ไม่เป็นไรก็ช่วยกัน แต่บางจังหวัดเอ่ออาจจะยกตัวอย่าง ถ้ายกผิดก็ตอบนะคะ จังหวัดเราจะได้ช่วยกัน แล้วเราจะได้ไปต่อได้ การที่เราคีย์ระบบได้เสร็จแล้วเนี่ยเราประเมินตนเองเสร็จเนี่ยไม่ให้มันหล่นลงมาเป็น B อะไรเงี้ย อันนี้เป็นหน้าที่ของเรานะคะ อันนี้อยากให้มองเป็นงานหลักของกระทรวงพมนะคะในเนอร์เซอรี่ มีการใช้ความรุนแรงหรือเปล่า เราลงไปเปล่า ตรงนี้เราพบเจอแล้วเราทำยังไง เราเข้าไปช่วยเขายังไงนะคะ เราให้พูดว่าที่เขาอยู่ D เขาอยู่ C เขาอยู่ B แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาเป็นระดับที่ดีขึ้นได้นะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ ผู้ดูแลเด็กโดยผ่านระบบ e-learning เรื่องเด็กเป็นเรื่องของทุกคนเนาะ อย่ามองว่าเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของพ่อแม่ แต่ว่าจริงอยากให้มองว่าเป็นเรื่องของทุกคน
ส่วนที่ต้องไปอธิบายในการคีย์ข้อมูล
ส่วนไหนอะคะที่ขาด
สาธารณสุขอย่างเงี้ย
หลายท่านก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มีบทบาทหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องกับการทำงานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับพูดคุยกันในวันนี้นะครับ วันนี้ได้รับโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงดูเด็กโดยไม่ใช้ความรุนแรงเพิ่มเติมนะครับ
พัฒนาการและสุขภาพจิต การล่วงละเมิดทางเพศ เป็นอันตรายต่อร่างกาย จิตใจ หรือขัดต่อกฎหมายศีลธรรมอันดี ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ ทั้งนี้รวมถึงละเว้นการกระทำจนทำให้เกิดความเสี่ยงต่อภาวะดังกล่าวข้างต้นด้วย ความรุนแรงด้านเพศ หมายถึง การให้เด็กเข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมทางเพศของผู้ใหญ่
อีกภาพนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ค่ะสำหรับงานวันนี้ที่จัดขึ้นมาเนี่ยนะคะก็คือจัดขึ้นเพื่ออบรมให้ความรู้แก่พี่เลี้ยงที่ดูแลสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วทั้งประเทศนะคะค่ะซึ่งเป็นการอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่เพื่อนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่โดยประเด็นที่มาอบรมในวันนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของ การดูแลเด็กยังไงไม่ให้ใช้ความรุนแรงกับเด็กนะคะแล้วก็การยกระดับสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยให้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็การลงระบบข้อมูลคือการคีย์ข้อมูลเข้า ระบบสารสนเทศในการประเมินตนเองของสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนนะคะซึ่งความรู้ที่เจ้าหน้าที่ได้รับในสองวันนี้นะคะจะเอาไปเผยแพร่ให้กับ ผู้ดูแลสถานสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนในพื้นที่ให้เขามีความรู้ในการเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติงานกับเด็กในพื้นที่นะคะการดูแลเด็กค่ะว่ายังไงทำยังไงเลี้ยงดูเด็กยังไงในสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนไม่ให้มีการใช้ความรุนแรงกับเด็กไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ความรุนแรงทั้งด้านร่างกายด้านวาจานะคะหรือว่าการใช้ความรุนแรงทางด้านอารมณ์นะคะซึ่งการใช้ความรุนแรง ทุกด้านที่พูดไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเด็กทั้งสิ้นนะคะซึ่งวันนี้จะมีวิทยากรที่มาให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเจ้าหน้าที่เอาความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปคุยกับ พี่เลี้ยงที่อยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนนะคะให้เขาเข้าใจในเรื่องของ เลี้ยงเด็กยังไงไม่ให้ใช้ความรุนแรงกับเด็กค่ะ จริงๆแล้วพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยเราอยากให้จบปฐมวัยมาเพื่อได้มีความรู้ในเรื่องของพัฒนาการเด็กนะคะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้นะคะอาจจะไม่ได้ก็มีการเสริมพี่เลี้ยงโดยการอบรมการให้ความรู้ในการในเรื่องของพัฒนาการเด็กแต่ละช่วงวัยให้กับพี่เลี้ยงก็จะเรียกพี่เลี้ยงมาอบรมให้ความรู้หรือว่าจะมีสื่อเอกสารสิ่งพิมพ์ต่างๆที่เป็นคู่มือนะคะให้พี่เลี้ยงได้เกิดการเรียนรู้และก็เอาไปปรับใช้นะคะแล้วก็มีการติดตามประเมินผลโดยเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงที่มาอบรมวันนี้ค่ะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ของพัฒนาสังคมจังหวัดนะคะจะลงไปติดตามแล้วก็ดูแล วันนี้คนที่มาคนคนที่มาเนี่ยนะคะจะเป็นผู้ที่ไปดูแลสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนในพื้นที่อีกทีหนึ่งนะคะในเรื่องของงานปฐมวัยนะคะเป็นการทำงานร่วมกันสี่กระทรวงหลักนะคะเป็นของกระทรวงพม.กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงศึกษาค่ะซึ่งจะเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันสี่กระทรวงนะคะในแต่ละจังหวัดก็จะมีคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดที่มีสี่เลขาร่วมเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการนะคะในเรื่องของการรันงานในเรื่องของการประเมินการทำงานตรงนี้ค่ะในเรื่องของการประเมินสภาวะจิตของของผู้ดูแลเด็กนะคะเพราะว่าการที่มาทำงานกับเด็กเนี่ยมันจะต้องมีการประเมินวุฒิภาวะทางอารมณ์เพราะไม่งั้นถ้าเราไม่มีการประเมินสภาพจิตเนี่ยการที่จะมาทำงานกับเด็กเราไม่รู้ว่าเขามีอะไรอยู่ในใจหรือเปล่านะคะถ้าไม่ได้ผ่านการประเมินตรงนี้น่ะ สักวันอาจจะเกิดการใช้ความรุนแรงกับเด็กขึ้นมาได้ค่ะค่ะมีการอบรมทุกปีค่ะอบรมทุกปีในการในเรื่องของการให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะแต่ว่าประเด็นอาจจะเปลี่ยนไปพอดีปีนี้มันมีในเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นด้วยก็เลยเพิ่มตรงนี้เข้าไปด้วยนะคะค่ะเรามีการให้ความรู้กับกับเนอร์เซอรี่นะคะแล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไปเพื่อประเมินนะคะการดูแลเด็กในในในพื้นที่นะคะซึ่งในตัวภูมิภาคก็มีสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดเป็นตัวที่รันอยู่นะคะส่วนในกรุงเทพก็จะมีกลุ่มการพัฒนาเด็กปฐมวัยซึ่งอยู่ที่กสศที่กองนี้นะคะเป็นผู้ดูแลค่ะ มีหลักสูตรค่ะมีหลักสูตรที่ต้องอบรมตรงนี้สามสิบห้าชั่วโมงค่ะผู้ที่จะต้องมาเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าผู้ดูแลเด็กในสถานรับเลี้ยงเด็กเอกชนหรือว่าเนอร์เซอรี่นะคะต้องผ่านหลักสูตรนี้ มีการอบรมสามสิบห้าชั่วโมงนะคะค่ะ
เรื่องอะไรบ้างคะที่อบรม
ก็จะมีในในเรื่องของพัฒนาการเด็กในเรื่องของการดูแล เด็กตามตามช่วงวัยนะคะในเรื่องของ การอะไรนะการประเมินการประเมินสุขภาวะของเด็กนะคะแล้วก็การจัดสถานที่เรื่องอะไรพวกนี้ค่ะเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับการจัดระบบของเนอร์เซอรี่ด้วยนะคะค่ะ
ถามถึง
จริงๆเรามีพรบคุ้มครองเด็กนะคะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกตรงนี้อยู่แล้วในเรื่องของการ ลงโทษกับผู้กระทำความรุนแรงกับเด็กนะคะแล้วก็มีพรบในเรื่องของคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวด้วยถ้าเป็นคนในครอบครัวกระทำกับเด็กหรือว่าครอบครัวนะคะก็จะมีตัวกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วค่ะ